IMF คืออะไร องค์กรกองทุนการเงินระหว่างประเทศมีความสำคัญอย่างไร และมีความสำคัญในช่วงไหนบ้าง หรือมีความสำคัญต่อประเทศไทยเราอย่างไร วันนี้ผมจะพาพวกคุณไปรับชมรับฟังกันครับ และก่อนอื่นกับผมนายวรยุทธ์กุศลมานิตกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสอง ถ้าพวกคุณพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ
กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ จากการประชุม United Nations Monetary and Financial Conference หรือที่รู้จักกันในนาม Bretton Woods Conference โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงวอชิงตัน ดีซี สหรัฐอเมริกา และมีฐานะเป็นทบวงการชำนาญพิเศษของสหประชาชาติ องค์กรการเงินระดับนานาชาติ ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นหน่วยงานกลางระหว่างประเทศ ในการดูแลให้เกิดเสถียรภาพในตลาดปฏิวัติเงินตราของโลก โดยมีจุดประสงค์ในการก่อตั้งองค์กรกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางการเงินระหว่างประเทศ โดยการให้คำปรึกษาและร่วมมือในการแก้ไขปัญหาทางการเงินระหว่างประเทศ สอง เพื่ออำนวยความสะดวกและส่งเสริมให้การค้าระหว่างประเทศขยายตัวอย่างมีเสถียรภาพ สร้างความเป็นธรรมในระบบการจ้างงาน สาม เพื่อสนับสนุนให้เกิดเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ โดยการควบคุมระดับอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศสมาชิกให้อยู่ในระเบียบ สี่ เพื่อก่อตั้งและพัฒนาระบบการชำระเงินของรายการบัญชีเดินสะพัดระหว่างประเทศสมาชิกด้วยกัน และยกเลิกระเบียบข้อบังคับควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศสมาชิก ห้า เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ประเทศสมาชิก และเปิดโอกาสให้ประเทศสมาชิกมีสิทธิ์ใช้ทรัพยากรของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ในการปรับปรุงดุลการชำระเงิน โดยให้คำแนะนำทางด้านเทคนิคต่างๆ และข้อ หก เพื่อเป็นตัวกลางในการติดตามดูแลความไม่สมดุลของดุลการชำระเงิน และให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศสมาชิก
บทบาทของกองทุนการเงินระหว่างประเทศนั้นมีอะไรบ้าง การให้กู้ยืมเงิน การตรวจสอบเศรษฐกิจ ให้คำแนะนำนโยบายด้านเศรษฐกิจ หรือจะเป็นการสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจครับ และนี่คือหัวข้อทั้งหมดที่เราจะได้รับชมรับฟังกัน ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ
ทุนสำรองคืออะไร รัฐบาลสามารถเอาไปใช้จ่ายหรือใช้หนี้ได้หรือไม่ รู้จริงเศรษฐกิจไทย เงินสำรองระหว่างประเทศ หรือทุนสำรองนั้น ไม่ได้มีไว้ให้รัฐบาลใช้จ่ายหรือใช้หนี้ แต่ทุนสำรองคือสินทรัพย์และเงินสกุลต่างประเทศ ที่เก็บอยู่ที่แบงก์ชาติ เพื่อใช้ดูแลอัตราแลกเปลี่ยนไม่ให้ผันผวนจนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ทุนสำรองนั้นได้มาจากการที่แบงก์ชาติซื้อเงินสกุลต่างประเทศ เช่น เวลาคนต่างชาติต้องการเงินบาทเพื่อลงทุนในไทย หรือผู้ส่งออกไทยต้องการแลกรายได้กลับเป็นเงินบาท เมื่อความต้องการเงินบาทมีมากขึ้น เงินบาทจึงแข็งค่า ซึ่งหากเงินบาทแข็งค่าขึ้นเร็วเกินไป จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ แบงก์ชาติจึงต้องซื้อเงินต่างประเทศ และปล่อยเงินบาทเข้าระบบให้พอกับความต้องการ ทำให้ค่าเงินบาทไม่แข็งเกินไป แต่ถ้ามีเงินบาทในระบบมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดเงินเฟ้อ แบงก์ชาติจึงดูดเงินบาทกลับ ด้วยการขายพันธบัตร เงินบาท และพันธบัตร ถือเป็นหนี้สินของแบงก์ชาติ เพราะคนถือสามารถแลกคืนเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นการที่แบงก์ชาติซื้อเงินต่างประเทศเข้ามาในทุนสำรอง จึงตามมาด้วยหนี้สินในปริมาณเท่ากันเสมอ และตรงกันข้าม หากนักลงทุนย้ายเงินลงทุนไปประเทศอื่น หรือคนต้องการใช้เงินสกุลต่างประเทศมาก ก็จะแห่ขายเงินบาท ทำให้เงินบาทอ่อนค่าลงมาก และส่งผลต่อเศรษฐกิจ แบงก์ชาติก็จะนำเงินต่างประเทศที่อยู่ในทุนสำรองมาขายแลกกับเงินบาท ทำให้เงินบาทไม่อ่อนค่าเกินไป และไม่กระทบกับเสถียรภาพเศรษฐกิจ แต่ประเทศควรมีทุนสำรองมากแค่ไหน ต้องเทียบกับความจำเป็นในการใช้จ่ายเงินต่างประเทศ เช่น การนำเข้าสินค้า การชำระหนี้ต่างประเทศ เพราะหากมีทุนสำรองไม่พอ จะส่งผลต่อความเชื่อมั่น ทำให้เงินบาทยิ่งอ่อนลง สินค้านำเข้าจะราคาแพงขึ้น ดังนั้นจึงต้องมีทุนสำรองให้เพียงพอ เพื่อดูแลอัตราแลกเปลี่ยนและสร้างความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจไทยนั่นเอง
และนี่คือทั้งหมดของ IMF องค์กรกองทุนการเงินระหว่างประเทศ และสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่เมื่อมีโอกาสครับ